สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเหลี่ยมพามาเล่า ก่อนจะรับชมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันเลยครับ ช่วงที่กลุ่มโจรสลัดหมวกฟางและองค์หญิงวีวีต้องต่อสู้กับเจ็ดเทพโจรสลัดครอกโคไดล์เพื่อกอบกู้อาณาจักรอาราบัสตาที่กำลังล่มสลาย นิโค โรบินมีฉากหน้าเป็นตำแหน่งเสนาธิการสูงสุดที่คอยช่วยให้แผนการอันชั่วร้ายดำเนินไปได้อย่างราบรื่น เพื่อใช้เส้นสายของครอกโคไดล์ในการเข้าถึงข้อมูลสำคัญทางทางประวัติศาสตร์ในฐานะนักโบราณคดี ผู้ต้องการค้นหาความจริงที่หายไป แม้เมื่อแผนการล้มเหลวครอกโคไดล์พ่ายแพ้ให้กับลูฟี่ เธอเองถูกคนที่ร่วมงานกันมา สี่ ปีหักหลัง ตอนนั้นเองที่ทำให้นิโค โรบินรู้สึกหมดหวังกับสิ่งที่พยายามทำมาทั้งหมด จนถึงกับพูดว่าตายอยู่ที่นี่แบบนี้ก็ดีแล้วล่ะ ฉันแค่อยากรู้ประวัติศาสตร์เท่านั้นเอง ความฝันของฉันช่างมีศัตรูมากมายเสียจริง แน่นอนว่ากัปตันเรือที่มองโลกในแง่ดี และมีหัวใจกว้างขวาง ยิ่งกว่ามหาสมุทรไม่ยอมให้เป็นแบบนั้น เขาช่วยชีวิตเธอเอาไว้ และถึงแม้เพื่อนๆจะคัดค้านกันขนาดไหน แต่ลูฟี่ก็ยังยินดีรับนิโค โรบินเข้ามาเป็นลูกเรือคนที่เจ็ด โดยบอกกับเพื่อนๆด้วยคำง่ายๆ ที่ไม่มีหลักฐานอ้างอิง แต่ยืนยันจากความรู้สึกในหัวใจว่าอย่าห่วงไปเลย แม่นี่ไม่ใช่คนเลวหรอก โรบินเริ่มเปิดเผยอดีตออกมาทีละนิดว่า เพราะเธอเป็นนักประวัติศาสตร์ที่สามารถอ่านอักษรโบราณที่จะเปิดเผยความจริงของประวัติศาสตร์ร้อยปีแห่งความว่างเปล่าได้ ทำให้เธอถูกตั้งค่าหัวสูงถึง เจ็ดสิบเก้า ล้านเบลีตั้งแต่อายุแค่ แปด ขวบ และถูกเรียกว่าเด็กปีศาจ ถึงแม้เป็นช่วงเวลาไม่นาน แต่ความรักความผูกพันที่เกิดขึ้นระหว่างการผจญภัยบนเกาะท้องฟ้าที่ต้องสู้กับมหาเทพเอเนล รวมทั้งศึกตัดสิน เดวิลแบ็กไฟท์กับกลุ่มโจรสลัดฟ็อกซี่ก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้ความทรงจำอันดำมืดของเธอเริ่มสว่างไสวขึ้นมาอีกครั้ง แต่เมื่อเดินทางมาถึงเมืองแห่งน้ำ วอเตอร์เซเว่น คำพูดที่เธอเคยพูดไว้ว่าความฝันของฉันช่างมีศัตรูมากมายเสียจริงก็กลับมาหลอกหลอนอีกครั้ง แถมศัตรูคราวนี้ก็เป็นถึงองค์กรสายลับ ซี พี ไนน์ ที่ทำงานให้กับรัฐบาลโลก มีความเกี่ยวพันกับอดีตอันแสนเลวร้ายในวัยเด็กที่ยังตามหลอกหลอนเธอมาจนถึงทุกวันนี้ และที่สำคัญคือมีอำนาจมากพอที่จะทำให้เพื่อนๆของเธอได้รับอันตราย การถูกตามล่าจากรัฐบาลไม่เคยเป็นเรื่องใหญ่สำหรับผู้หญิงที่ทั้งเก่งและฉลาดอย่างเธอ เพราะก่อนหน้านั้นเธอก็สามารถทำทุกอย่างหักหลังทุกคนเพื่อเอาตัวรอดได้เสมอ แต่ทุกอย่างเปลี่ยนไปเพราะวันนี้เธอไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวอีกต่อไป ความสุขจากการมีเพื่อนร่วมหัวเราะไปด้วยกัน คือสิ่งที่เธอไม่เคยได้รับมาก่อน ซึ่งมิตรภาพเหล่านี้ที่ได้คลายโซ่ ซึ่งเคยพันธนาการหัวใจของเธอไปทีละนิดทีละนิด แต่แล้วเมื่อเหตุการณ์ตรงหน้าเดินมาถึงจุดแห่งความเป็นความตาย ซี พี ไนน์ ขู่ว่าจะใช้บัตเตอร์คอล มันคืออำนาจในการเรียกเรือรบสิบลำ และนายทหาร ระดับนายพล ห้า คน ที่เคยถล่มโอฮาร่าบ้านเกิดและเพื่อนวัยเด็กของเธอจนสิ้นซากอีกครั้งกับกลุ่มโจรสลัดหมวกฟาง ก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้ผู้หญิงที่แข็งแกร่งอย่างเธอต้องเลือกทำในสิ่งที่ไม่อยากทำอีก นั่นก็คือหักหลังเพื่อนๆของตัวเอง นิโค โรบินรู้ดีว่าการตัดสินใจแบบนี้จะทำให้เธอต้องเจ็บปวดอย่างที่สุด เธอยอมเป็นเครื่องมือที่รัฐบาลสั่งทุกอย่าง ยอมถูกจับถึงแม้จะรู้ดีว่าอาจถูกบังคับให้เธอใช้ความสามารถทางโบราณคดีของเธอ เพื่อคืนชีพให้กับอาวุธในตำนานที่มีพลังมากพอที่จะสร้างความปั่นป่วนให้กับคนทั้งโลก แต่ตอนนี้เธอไม่สนใจใครจะเป็นอย่างไรก็ช่าง จะถูกเพื่อนเกลียดก็ไม่เป็นไร ตัวเธอเองต้องตายก็ไม่สน เพราะความปรารถนาในใจของเธอมีเพียงอย่างเดียวคือทำอย่างไรก็ได้เพื่อให้เพื่อนของเธอมีชีวิตรอดต่อไป แต่ความปรารถนาของเธอกลับกลายเป็นการราดน้ำมันเข้ากองไฟ เพราะหากโรบินยอมทิ้งชีวิตยอมทำร้ายคนทั้งโลกเพื่อช่วยชีวิตพวกเขา พวกเขาก็พร้อมที่จะทิ้งชีวิตและเป็นศัตรูกับคนทั้งโลกเพื่อช่วยชีวิตของเธอเอาไว้ เช่นเดียวกัน ถึงแม้เธออยากตอบรับความช่วยเหลือของพวกเขามากขนาดไหน แต่ความทรงจำอันเลวร้ายทำให้เธอต้องกล้ำกลืนมันไว้แต่เพียงผู้เดียว ความทรงจำที่ถูกเรียกว่าปีศาจ เพราะมีพลังของผลฮาระฮานะที่ทำให้ร่างกายของเธอแตกหน่อได้เหมือนดอกไม้ เธอต้องอยู่ตัวคนเดียวไม่รู้จักแม้กระทั่งหน้าแม่ของตัวเอง เพราะแม่ของเธอต้องออกเดินทางไปตามหาความจริงของประวัติศาสตร์ร้อยปีแห่งความว่างเปล่า ตั้งแต่เธออายุได้สองขวบ ความทรงจำจากความโดดเดี่ยวที่ทำให้โรบินทำทุกอย่าง อ่านหนังสือทุกเล่ม จนสามารถเป็นนักโบราณคดีได้ตั้งแต่อายุแปดขวบ โรบินพยายามทำตัวให้เก่งที่สุดเพื่อให้มีความสามารถมากพอที่จะได้ออกเดินทางไปพร้อมกับแม่ของเธอ แต่ภาพที่สวยงามเหล่านั้นกลับกลายเป็นเสียงระเบิดและเปลวเพลิงจากอำนาจบัตเตอร์คอร์ การได้พูดคุยกับแม่ครั้งแรกก็กลายเป็นเพียงคำพูดสุดท้ายไม่กี่คำ เพราะทุกคนในโอฮาร่าถูกกำจัดทิ้งจนหมด เหลือเพียงตัวเธอคนเดียวที่หนีรอดออกมาได้ ความทรงจำทั้งหมดทำให้เธอสับสนและยิ่งไม่แน่ใจกับการมีชีวิตอยู่ต่อไปของตัวเอง แต่เมื่อเพื่อนของเธอมายืนอยู่ตรงหน้า พร้อมกับคำพูดของกัปตันที่ตะโกนข้ามฝั่งมาว่า โรบินยังไม่ได้ยินจากปากเธอเลย พูดสิว่าอยากมีชีวิตอยู่ พร้อมกับคำสั่งทำลายธงรัฐบาลโลก เพื่อเป็นการยืนยันว่าพวกเขาพร้อมทำทุกอย่างเพื่อเธอจริงๆ เมื่อนั้นเองที่กำแพงความเจ็บปวดสูงชันในหัวใจของโรบินได้ถูกทำลายลงอย่างราบคาบ เพราะจากคนที่เคยคิดว่าการมีชีวิตเป็นสิ่งที่ไม่ควรคาดหวัง แต่นี่เป็นครั้งแรกที่มีคนมอบชีวิตให้กับเธอ เธอเลยพูดว่าฉันอยากจะมีชีวิตต่อไป ช่วยพาฉันออกทะเลไปด้วยนะ เธอตะโกนออกมาอย่างสุดเสียง พร้อมกับน้ำตาที่ไม่ได้แสดงออกซึ่งความเสียใจ แต่เป็นน้ำตาเพราะความดีใจเมื่อได้รู้คุณค่าของการมีชีวิต หลังจากนั้นเมื่อการต่อสู้จบลงโรบินก็เริ่มออกเดินทางกับเพื่อนๆอีกครั้ง โดยทิ้งอดีตที่เจ็บปวดไว้เบื้องหลัง และไม่สนใจอีกแล้วว่าคนทั้งโลกจะเรียกเธอว่าเป็นปีศาจหรืออะไรก็ตาม ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ